สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเกม Poke Saga ครับ หลังจากตรากตรำฟาร์มเพชรมานานครับ ในที่สุดก็ได้แล้วครับ 2,509 เม็ดครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม โปเกมอนครับ สุ่ม 10 ครั้งครับ ใช้เพชร 2,488 เม็ดครับ ดูซิว่าจะตำนานจะมาไหมครับ ปะเราไปเริ่มกันเลย8 ตัวนี้ครับตำนานครับ ต้องมาสักตัวหนึ่งนะ หลังจากรับ quest แล้วก็ฟาร์มมาตลอด1สัปดาห์ครับในที่สุดก็ได้โอกาสสักทีครับ มีแต่ตัวเท่ๆเลยครับ มาสักตัวหนึ่งมา ตัวแรกวานิโนโกะครับ ตัวนี้อยากได้อยู่ครับ เอามาปั้นครับ ต่อไปครับสีทองมาแล้วครับเปอร์เซียนครับ สีทองกรอบม่วง มาแล้วครับโคเทสสีแดงครับ จัดมา เนโลโซครับ สีทองมาอีกแล้วมีโลคาลอสครับ ต่อไปครับ สีทองอีกแล้ว เอลิคิเบิลครับ โอเคครับก็ พอสมควรครับกรอบม่วง ได้หลายตัวอยู่ครับ คุ้มครับแต่ที่คุ้มที่สุดนี่ครับวานิโนโกะครับอยากได้มานานแล้วครับ จะมาปั้นเพื่อให้กลายเป็น จระเข้ครับ จากจระเข้น้อย <laughs> สำหรับน้องๆที่ สายฟรีนะครับไม่ต้องเติมตังค์ครับ รับ quest แล้วก็ ใช้ขยันเล่นนะครับ ก็จะได้ครับเพชรเอามาสุ่มครับ เดี๋ยวสักวันมันก็ต้องโชคดีครับ วันนี้ก็ได้ตัวดีพอสมควรครับแต่ตำนานไม่มาครับ โปเกมอนในตำนานไม่มา สำหรับคลิปนี้ก็ คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สุ่มครั้งแรกครับ ขอเวลาไปปั๊มเวลก่อนครับ ครั้งหน้าจะมาพัฒนาลิซาดอนแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป วันนี้ก็ขอลาไปก่อนถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สวัสดีครับ